สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาว Nichapa Papsing นะคะ ชื่อเล่นชื่อตาว เกิดวันที่ 19 มีนาคม 2544 ปัจจุบันอายุ 19 ปี เป็นคนเพชรบูรณ์ค่ะ ด้านการประกอบอาชีพนะคะ พ่อประกอบอาชีพเป็นเกษตรกร ส่วนแม่ประกอบอาชีพเป็นครูอยู่ที่จังหวัดนครราชสีมาค่ะ วิชาที่ชอบเรียนนะคะ ก็คือวิชาภาษาไทย คณิตศาสตร์ แล้วก็ภาษาอังกฤษค่ะ สีที่ชอบนะคะ ชอบสีฟ้า สีม่วง สีชมพู เอาเป็นว่าชอบทุกสีค่ะ ชอบสีรุ้งนะคะ แล้วก็อาหารที่ชอบนะคะ เป็นอาหารพวกเส้นๆค่ะ เช่นก๋วยเตี๋ยวราดหน้านะคะ งานอดิเรกนะคะก็คือฟังเพลง ดูหนัง ดูซีรีส์ แล้วก็อ่านหนังสือค่ะ สำหรับนิสัยนะคะ โดยส่วนตัวคิดว่าตัวเองเป็นคนที่ตลก เฮฮาร่าเริงกับเพื่อนที่สนิท ส่วนสำหรับคนที่ไม่สนิทก็ภายนอกอาจจะดูนิ่งๆค่ะ แต่ว่าเป็นคนที่สามารถเข้าถึงได้ง่าย แล้วก็ไม่มีพิษไม่มีภัยต่อคนอื่นนะคะ แล้วก็ชอบอยู่กับธรรมชาติมากๆเลย ดูอย่างวันนี้เราก็มาถ่ายตรงป่าไผ่หลังบ้านนะคะ ดูบรรยากาศดีมาก คติประจำใจนะคะก็คือ อุปสรรคมีไว้ทำลาย ผู้ชาย เอ้ย เป้าหมายมีไว้พุ่งชนนะคะ สุดท้ายและท้ายสุดไม่พูดไม่ได้เลยก็คือ โสดค่ะ ค่ะสำหรับสิ่งที่ประทับใจนะคะ อย่างแรกก็คือ พอได้ก้าวขามาในคณะครุศาสตร์ สาขาวิชาภาษาไทย ก็ได้เจอกับคณะครูอาจารย์ต่างๆนะคะ ที่มีความเป็นกันเอง friendly แล้วก็ให้คำแนะนำทางด้านการใช้ชีวิตในรั้วของมหาลัยนะคะ ว่าควรมีการปรับตัวอย่างไรบ้าง อาจารย์ท่านต่างๆ ก็ให้คำแนะนำเป็นอย่างดีค่ะ แล้วก็มีความอบอุ่นกับนักศึกษาทุกๆคนนะคะ รวมไปถึงได้เจอเพื่อนใหม่รุ่นพี่ต่างๆนะคะ ที่มีความรักความเมตตาแล้วก็ช่วยเหลือซึ่งกันและกันตลอดค่ะ และที่สำคัญนะคะก็คือมีการเอาใจใส่นักศึกษาอย่างทั่วถึงของอาจารย์นะคะ ที่ไม่ว่าจะเจอปัญหาทางด้านการเรียนหรือว่าเรื่องส่วนตัวนะคะ อาจารย์ก็จะคอยรับฟังปัญหาต่างๆ แล้วก็ช่วยหาวิธีแก้ไขได้เป็นอย่างดีค่ะ ความรู้สึกที่เข้ามาในหอในวันแรกนะคะ รู้สึกหว้าเหว่มาก แล้วก็คิดถึงบ้านมาก ประกอบกับไม่มีเพื่อนจากโรงเรียนเดิมมาเรียนที่มหาวิทยาลัยแห่งนี้เลยทำให้รู้สึกแบบคิดถึงบ้านขึ้นไปอีก แต่ว่าในความโชคร้ายอันนี้ก็คือยังมีความโชคดีอยู่ก็คือคุณป้าที่หอเนี่ยมีความอบอุ่นมาก ก็เลยได้เข้าไปคุยกับป้าที่หอป้าเขาก็ รับฟังปัญหาเป็นอย่างดีค่ะ แล้วก็ให้คำแนะนำนู่นนี่นั่น ตอนแรกก็คิดว่าตัวเองจะเรียนไม่ไหวแน่นอน ทั้งแบบไกลบ้านบ้าง ไม่มีเพื่อนบ้าง แต่ว่าพอได้มาคุยกับป้ามาปรับทุกข์อะไรอย่างเงี้ย ก็รู้สึกว่าตัวเองก็ลองดูสักตั้งอาจจะทำได้อะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็ป้าพนักงานที่หอก็เหมือนเป็นญาติคนหนึ่งของเราเลยค่ะ ที่เขาดูแลนักศึกษา แล้วก็เวลาแบบไปไหนป้าเขาก็จะแบบเป็นห่วงเป็นใยเราค่ะ แล้วก็ได้พบเจอเมทนะคะที่น่ารักเป็นมิตร ช่วยกันทำความสะอาดห้อง เวลาไม่สบายใจก็สามารถให้คำปรึกษาหรือว่ารับฟังความทุกข์ของเราได้ค่ะ แล้วก็ช่วยกันแก้ปัญหาเป็นอย่างดีค่ะ ความมุ่งหวังในอนาคตนะคะ ก็คือการได้ทำงานในสิ่งที่เรารัก แล้วก็มีความสุข มีความสนุกกับงานที่ได้ทำในแต่ละวันในอนาคต แล้วก็เมื่อถึงเวลาที่เหมาะสมก็อยากมีหน้าที่การงานที่มั่นคง สามารถดูแลพ่อ ดูแลแม่ ดูแลคนที่เรารักได้เป็นอย่างดีเหมือนที่เขาดูแลเราเป็นอย่างดีมาโดยตลอดค่ะ แล้วก็อยากมีงานหลักของตัวเองสักหนึ่งงาน แล้วก็มีงานรองที่เป็นอาชีพเสริมของตัวเองอีกหนึ่งอย่างที่สามารถทำควบคู่กันไปได้ แต่ก็ไม่ทำงานหักโหมจนเกินไป รู้ลิมิตของตัวเอง แล้วก็พาตัวเองไปเที่ยว ไปสัมผัสกับธรรมชาติ ไปเที่ยวกับเพื่อนบ้าง เพื่อให้ผ่อนคลาย แล้วก็มีความสุขกับสนุกกับการใช้ชีวิตค่ะ ไม่จำเป็นต้องรวยมากค่ะ ขอแค่คนที่อยู่รอบข้าง คนที่เรารัก มีความสบาย มีความสุข เราก็พอใจแล้ว เพราะว่าชีวิตเราเกิดมาแค่ครั้งเดียว เราก็ทำปัจจุบันให้ดีที่สุด เพราะว่าเราไม่สามารถกลับไปแก้ไขอดีตได้ สิ่งที่ควรปรับปรุงนะคะ ก็คือการเป็นคนคิดมากค่ะ ชอบเก็บเรื่องเล็กๆน้อยๆเข้ามาคิด พอได้เรียนรู้จริงๆแล้วได้รู้ว่าการคิดมากเป็นสิ่งที่ไม่มีประโยชน์อะไรในชีวิตเลย มีแต่ทำให้เราแย่ลง ดังนั้นเราก็ควรใช้ชีวิตแบบยืดหยุ่นบ้าง เบาบ้าง ผ่อนบ้าง ใช้ชีวิตให้มีสีสัน หาอะไรทำเพื่อไม่ให้จมปักอยู่กับสิ่งที่ไม่เป็นเรื่องมากจนเกินไปค่ะ ค่ะ สิ่งที่อยากปรับปรุงในส่วนต่อมานะคะ ก็คือเป็นเรื่องของการเข้าหาสังคมค่ะ เนื่องจากในอนาคตจะไปประกอบอาชีพเป็นครู ก็ต้องมีการเข้าหาสังคมเพิ่มมากขึ้น ทั้งทางครู เด็กนักเรียน หรือว่าผู้ปกครองนะคะ ในส่วนนี้ก็พยายามพัฒนาตัวเองให้มีการเข้าสังคมเพิ่มมากขึ้น พัฒนาบุคลิกภาพให้ดีเพิ่มมากขึ้นค่ะ แล้วก็จะพยายามให้ดีที่สุดค่ะ สิ่งที่อยากปรับปรุงสุดท้ายนะคะก็คือเกี่ยวกับความขี้เกียจของตัวเองค่ะชอบผัดวันประกันพรุ่งไปเรื่อยๆนะคะก็อยากที่จะปรับปรุงให้มีการจัดระเบียบของตัวเองมีวินัยเกี่ยวกับการใช้ชีวิตของตัวเองเพิ่มมากขึ้นค่ะ สุดท้ายนี้ก็อยากจะบอกว่ามนุษย์ทุกคนไม่จำเป็นต้องสมบูรณ์แบบ เพราะถ้าหากสมบูรณ์แบบเขาไม่เรียกว่ามนุษย์ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย